ข้อนี้ทบทวนนะเราจะทำข้อนี้ได้เนี่ยเราต้องเข้าใจ อันนี้ก่อนครับเส้นสัมมาศักย์
อะไรสมศักดิ์
อ่านว่าสัมมาศักย์นะไม่ใช่สมศักดิ์นะครับสมศักดิ์ไม่ใช่สมศักดิ์จะอยู่ข้างล่าง
ผมไม่
ถ้าสมศักดิ์อยู่ข้างล่างนะลูกวัวนะไม่ใช่ลูกคนหรอไม่ใช่รู้ดี
มุกนี้เล่นเลย
สมศักดิ์นะไม่ใช่ว่าอ่านสมศักดิ์นะอ่านว่าสัมมาศักดิ์นะครับอ่านว่าสัมมาศักดิ์นะครับเส้นสัมมาศักย์นี้คือเส้นอะไรก็คือเส้นที่มันตั้งฉากกับสนามไฟฟ้าก็คือเส้นนี้ครับ นี่ก็คือเส้นสีแดงเนี่ยนี่คือเส้นสัมมาศักย์มันจะตั้งฉากกับสนามเส้นแรงไฟฟ้านี่คือเส้นแรงไฟฟ้ามันตั้งฉากกันนะครับเส้นที่ตั้งฉากนี้เขาเรียกว่าเส้นสัมมาศักย์โดยเส้นสัมมาศักย์เนี่ยจุดตำแหน่งบนเส้นสัมมาศักย์เนี่ยจะมีศักย์ไฟฟ้าเท่ากันก็คือตำแหน่งที่ 4 กับตำแหน่งที่3เนี่ยสองตำแหน่งนี้เนี่ยศักย์ไฟฟ้าเท่ากันถ้าศักย์ไฟฟ้าเท่ากันผลต่างมีไหมครับไม่มีความต่างศักย์ก็เลยเป็น0ความต่างศักย์บนเส้นสัมมาศักย์เนี่ยก็เลยเป็น0เพราะตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้เท่ากันอย่างเช่น2โวลต์2นิวตันต่อคูลอม2นิวตันต่อคูลอมกัน เอามาลบกันก็หมดมันไม่มีความต่างศักย์นั่นเองนะครับก็คือสามารถสรุปได้ว่า ตรงนี้อย่างเช่นเราจะหางานในการเคลื่อนประจุจาก3มาอย่าง2ตรงนี้ มีค่าเท่ากับงานในการเลื่อนประจุจาก4มาอย่าง2เช่นเดียวกันเพราะ2อันนี้ศักย์ไฟฟ้าเป็นไงครับเท่ากันเพราะฉะนั้นงานในการเคลื่อนประจุ จากตำแหน่งนี้มาถึงนี้จากตำแหน่งนี้มาถึงนี้ก็เลยใช้งานเท่ากันนะครับอ่ะทีนี้ กลับมาดูของเราหน้านี้ ไหนหน้านี้ หน้านี้ค่อยหางานในการเคลื่อนประจุจาก A ไปอย่าง C งานในการเคลื่อนประจุเนี่ยให้เราพิจารณาตำแหน่งเราไม่สนใจระยะทางถ้าสนใจระยะทางคือ A ไป B ไป C ใช่ไหมแต่เราไม่สนใจระยะทางเราสนใจตำแหน่งของมันเราพิจารณาตำแหน่ง A กับตำแหน่ง C นี่ฮะตำแหน่ง A อยู่นี่ตำแหน่ง C อยู่นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยงานในการเคลื่อนประจุเนี่ยเราหาได้จากสูตรงานในการเคลื่อนประจุจาก A ไป B เท่ากับ Q เดลต้า V ก็เอา VA
ต้อง
ไอ้ VB
A ไป C
อ๋อตัวที A ไป C วง A ไป C แต่เขียน A ไป B เลย อ่ะ A ไป C ตรงนี้ก็เป็น VC ลบ VA แบบนี้ ใช่ไหมครับทีนี้เนื่องจากเราจะหา VC กับ VA เนี่ยเราหาแยกทีละตัวไม่ได้เพราะเราไม่ทราบค่า D ใช่ไหมครับไม่ทราบค่า D แต่เราจะหาแต่ละตัวได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับ
ไม่ทราบค่า Q
เพราะเราไม่สามารถหาของแต่ละตัวได้เราสามารถหาผลต่างตรงนี้ได้นะครับผลต่างตรงนี้เนี่ยเราสามารถหาได้จากนี่ครับเดลต้า V เนี่ยผลต่างของเราเนี่ย VC ลบ VA เนี่ยเราหาได้จากสูตร สนามไฟฟ้าคงที่ครับเพราะข้อนี้เป็นสนามไฟฟ้าคงที่เนาะ
E เดลต้า E ส่วน E
E เท่ากับเดลต้า V ส่วนด้วย D ใช่ไหมเราต้องการหาเดลต้า V จึงเท่ากับ E คูณอยู่กับ D ทีนี้เราก็ให้สนามไฟฟ้าให้มาแล้วคือ 20 เราก็ใส่ 20 ครับส่วน D ของเรา ตำแหน่ง A กับตำแหน่ง C เนี่ยตำแหน่งนี้ ดูนะจุด C กับจุดนี้เนี่ยมันอยู่เส้นบนเส้นสัมมาศักย์เดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้ศักย์ไฟฟ้าเป็นไง เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะหาระยะ D คือระยะ D คือวัดจากไหนครับ วัดจากนี่ ระยะ D ของเราเนี่ย ระยะ D ของเราเนี่ยต้องขนาน D เนี่ยต้องขนานกับ เส้นแรงไฟฟ้า D ต้องขนานนะ ถ้าแบบนี้ไม่ใช่ค่า D แบบนี้ไม่ขนานไม่ใช่ค่า D นะครับ ค่า D จะต้องขนานกับเส้นแรงไฟฟ้าเนี่ยเส้นแรงไฟฟ้าลงมาแบบนี้ แสดงว่าค่า D ต้องอยู่ในแนวแกน y แบบนี้นี่คือค่า D นะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้ d เท่ากับ 10 ได้เลย เพราะอะไร เพราะจุด C กับจุดนี้อยู่บนเส้นสัมมาศักย์เดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย d ที่ใช้ต้องเท่ากัน ศักย์ไฟฟ้าที่ใช้ต้องเท่ากันด้วย นะครับ เราก็เลยใช้ d ของเราต้องการหาอะไรเอ่ยไม่ได้หางานอ่ะ d ของเราคือ 10 เซนก็ใส่ไป 10 คูณ 10 ยกกำลังลบ 2 เราก็จะได้เป็น 2 อันนี้บวก 1 ใช่ไหม1ลบ2ก็เป็นลบ1ลบ1ไปบวกกับ 1 ตรงนี้ก็กลายเป็น 0 ก็คูณ 10 ยกกำลัง 0 มันก็เท่ากับ 2 โวลต์ นั่นเอง นี่คือเดลต้า V พอเราได้เดลต้า V ปุ๊บเราก็เอาไปแทนไหนครับ แทนข้างบนเราก็จะได้งานออกมา เนี่ยเราเอาไปแทนข้างบนครับเราก็ได้งานออกมา แทน ในสมการที่ 1 เราก็ได้เป็น V งานในการเคลื่อนประจุจาก A ไป C ก็ Q ของเราให้มาแล้วคือ2คูณ10ยกกำลังลบ9ใช่ไหมแล้วก็เดลต้า V ก็คือ2โวลต์ก็กลายเป็น4คูณ10กำลังลบ9จูล นี่คือคำตอบ ถ้าออกข้อสอบประมาณนี้ทำได้ไหม ออกกลางภาคประมาณนี้ทำได้ไหม ทำได้นะข้อนี้ไม่ออกนะ ข้อนี้ไม่ต้องดูนะ
เราต้องเอา
ข้อนี้ไม่ต้องดู ย้ำแล้วนะ
ไม่ต้องดูใช่ไหมคะ
ย้ำแล้ว
ไม่ออกอะครับไม่ออกง่าย
บอกข้อที่ไม่ออก
<laughs> ไม่รู้คิดเองคิดเองนะบอกไม่ออกนะย้ำแล้วนะ
เออไม่ต้องดูใช่ไหม
ย้ำอะไร
ย้ำแล้วนะครับ
ก็
เดี๋ยวเรียนว่าไม่ออก
ย้ำแล้วนะครับว่า
เรียกย้ำว่าอะไรเมื่อกี้
อะไรนะครับออกไม่ออกไม่รู้นะครับคล้ายๆแบบนี้
จริงไหมเนี่ย
ไม่รู้นะฮะ
ไม่ออกคล้ายๆแบบนี้
รู้สึกปวด นี่แปลกๆครับ
แปลกๆนะฮะเพราะฉะนั้นข้อไหนที่ชัวร์ก็เก็บคะแนนไปข้อไหนที่ชัวร์ก็เก็บคะแนนไปนะครับ ทีนี้มาตัวข้อต่อไปดีกว่าข้อข้างบนเราทวนให้ครับทีนี้ข้อต่อไปเนี่ยข้อนี้เนี่ยครูเห็นเมื่อกี้ครูเห็น อะไรนะ
ระยะ
อัศยาทำแล้วอ่านมาให้เจอทำให้เพื่อนดูข้อนี้ ถูกต้องนะครับเดี๋ยวครูก็อธิบายเพิ่ม
แค่พูดไปแบบ
ข้อนี้อัศยาทำแล้วนะครับ ข้อนี้อัศยาอธิบายครับเดี๋ยวครูค่อยอธิบายเพิ่มให้ อธิบายด้วยนะ
นั่นหน้าหรือสีหน้า
โอเค
อะไรคะ ตอนแรกเราต้องหา VA กับ VB ก่อน
ไม่เราหา VA กับ VB ก่อนก็คือ
ก็คือ
V ที่ตำแหน่งนี้ กับตำแหน่งนี้
ถ้า VA ก็จะมี
มีอะไรบ้างมีกี่ตัว
จุด มีสองตัวคือตัวนี้กับตัวนี้
การที่เราจะดูว่าที่ตำแหน่ง A มีศักย์กี่ตัวเนี่ยให้เราดูว่ารอบๆตำแหน่ง A เนี่ยมีประจุกี่ตัว
ถ้างั้น
เราจะเห็นว่ามันมีบวกกับลบมี2ตัวใช่ไหมเพราะฉะนั้นศักย์ที่ตำแหน่ง A ก็ต้องมี2อัน เนาะต้องมี 2อัน
น้องซูมอีกนิดนึงครับซูม
มันมี2อันอันนี้ให้เห็นนั้นด้วยให้เห็นระยะด้วยทีนี้ R ของตัวเลขเท่าไหร่ครับ
R ตัวแรกเป็น10
10จากไหนครับเขียนให้เพื่อนดูด้วยเอาสีน้ำเงินก็แล้วกัน เขียนระยะ R ตัวแรกครับ R ตัวแรกอยู่ไหน
R 1
R ตัวแรกอยู่ไหนเอาดูดิจากนั้นก็คือ10เซนเนี่ย ก็คือจากนี่ถึงนี่นี่คือ R ตัวแรกนะฮะ R ตัวที่2จากไหนครับ จากตัวนี้ ไปจนถึงตัวนี้ ทีนี้ทั้งหมดมันคือ30ใช่ไหมเพราะฉะนั้น ที่ A ถึงลบ Q เท่าไหร่
หยิบ
20ก็คือนี่ไง จากนี่ถึงเนี่ยมันเท่าไหร่ก็เอา30ไปลบออกสัก10โอเคเอาต่อเลยค่ะ
อืม
ค่า K ก็ค่าคงที่ก็คูณเข้าไป
หรือดึงออกมาได้เลย
ได้ค่ะคูณก็ได้ค่ะ แล้วก็คูณกับ Q 10กำลังลบ9เอ้ย Q มันเท่าไหร่
อะไร
ลบ9ถูกแล้วโอเค
อันนี้ดึง10กำลังลบสองเลยเหรอคะเพราะว่ามันเป็นเซนติเมตรมันจะได้ส่ง
อ๋อเธอดึงลบ2ออกมาเลยโอเค ตรงนี้เพื่อนเข้าใจไหมก็คืออัศยาก็ดึงเซนติทั้งคู่เนี่ยครับเซนติทั้งคู่เนี่ยอันนึง20ใช่ไหมอันนึง10ก็ดึงเซนติออกมาเป็นลบ2แล้วนี่ก็เป็น10กับ20โอเคนะ ยังอยู่ที่คณิตศาสตร์เรานะฮะ ทำไมตรงนี้ถึงกลายเป็นลบอัศยา
เพราะว่าตัวมันเดียวกัน
มันตัวนี้เป็นลบนะลบเจอลบเอ้ยลบเจอบวกมันก็เลยกลายเป็นลบโอเคครับ ต่อเลยค่ะ45 โวลต์ได้แล้วนี่คือ VA ใช่ไหมต่อไปหา VB ครับVB เอาสีน้ำเงิน ก็ใช้เหมือนเดิมครับ VB ก็มาดูที่ตำแหน่ง B อะครับ ก็ตำแหน่ง B ก็มี2ตัวเช่นเดียวกันมีบวก Q 1ตัวแล้วก็ลบ Q 1ตัวใช้สีอื่นครับใช้สีอื่น อันนี้คือของ B นะ ตัวของ B เนี่ย R ตัวแรกเท่าไหร่ R บวก Q อยู่เท่าไหร่ครับ จากนี้ถึงนี่เท่าไหร่
ได้ค่ะ
มันต้องเริ่มจากนี้ไหมอ่ะตัวแรกเนี่ยหัวคิวเนี่ย
ใช่ค่ะมันจะได้20
มันได้20เขียนใหม่เขียนใหม่ นั้นเอาออกก็ได้ จากนั้นนี่คือตัวแรกนะนี่คือ R1 นะ R1 ของ B นะจากนี้ถึงนี้นี่คือ20ใช่ไหมตัวที่2จากไหนครับจากตำแหน่งนี้ถึงตำแหน่งนี้ก็คือ10ก็คือ10โอเคนะมันสลับกันครับ แทนค่าลงไป แทนค่าลงมา โอเค ดึงตัวร่วมจะดึงตัวร่วม 10กำลังลบ2คูณ ลบ9โอเคแทนให้ถูกด้วยนะ R1 มันก็เป็น20เนาะเพราะว่าบวก Q มันอยู่ห่างเป็น20ได้คำตอบมา
ทำไม-2มาอยู่ด้านล่างครับ
ไหน
อะไรอะ
เซนติ
เซนติไงเราดึงตัวร่วม
ดึง
คือจริงๆมันต้องคูณเลย
มันนี่มันคูณ10กำลังลบ2นี่คูณ10 กำลังลบ2แล้วก็เห็นว่าเหมือนกันก็เลยเอาออกไป
อ๋อ โอเค ผมคิดว่ามันอยู่ด้านบน
ไม่มันอยู่ด้านล่างเพราะว่ามันคือ
ด้านบนมีตัวจน
R
โอเค
มันคือ R พอได้แบบนี้ปุ๊บเราจะเห็นว่ามันได้มันศักย์นี้มันคือศักย์ที่เกิดจากประจุบวกใช่ไหมอันนี้ศักย์ที่เกิดจากประจุลบนะครับพอได้แบบนี้ปุ๊บถามว่าสองค่านี้เท่ากันหรือไม่ไม่เท่านะครับไอ้ศักย์บวกนี้มันค่ามากกว่าศักย์ลบอยู่แล้วนะตามค่าของมันนะครับเพราะว่าพลังระดับพลังงานอยู่ข้างบนไอ้ตัวเนี้ยระดับพลังงานอยู่ข้างล่างนะครับ ทีนี้พอได้แบบนี้ปุ๊บเรามาดูครับผู้ถามอะไรครับ จุด A ประจุนั้นจะผ่านไปได้อะไรวะ ประจุนะครับประจุลบ10 10ยกกำลังลบ6เนี่ยมันจะผ่านจุด A ไปยังจุด B ด้วยพลังงานจลน์เท่าใด เพราะฉะนั้นข้อนี้มันเข้ากฎอนุรักษ์พลังงานใช่ไหมกฎอนุรักษ์พลังงานว่าไงแล้วนะ
EK
พลังงานมันไม่ได้สูญหายไปไหนมันแค่เปลี่ยนรูปใช่ไหมก่อนหน้านี้ที่เราเรียนเรื่องศักย์โน้มถ่วงไหม ก่อนหน้านี้ที่เราเรียนเรื่องศักย์โน้มถ่วงก็คือแบบนี้ สมมตินะตำแหน่งนี้แล้วก็นี่คือที่พื้นใช่ไหมแล้วก็มาตกลงมาถึงพื้นตำแหน่งนี้มันมีความสูงใช่ไหมก่อนปล่อยครับมันมีความสูงถ้ามีความสูงก็คือมันมีศักย์ โน้มถ่วงอยู่นี่ใช่ไหมแล้วก็มันตกลงมาพอตกลงมาปุ๊บตำแหน่งข้างล่างเนี่ยมันมีแค่พลังงานจลน์เพราะตำแหน่งข้างล่างเนี่ยมันไม่มีความสูง พอมันไม่มีความสูงมันก็เหลือแค่พลังงานจลน์เพราะฉะนั้นมันก็เลยเปลี่ยนรูปจากพลังงานศักย์มาเป็นพลังงานจลน์โดยที่พลังงานศักย์เนี่ยพอตกลงมาเนี่ยความสูงลดลงพอความสูงลดลงปุ๊บเนี่ยพลังงานศักย์ก็ลดลงแต่กลับกันครับพลังงานจลน์ก็ต้องเพิ่มขึ้นและมากสุดตอนที่มันกระทบผิวพลังงานมันสองตำแหน่งเนี่ยมันเท่ากันมันแค่เปลี่ยนจากพลังงานศักย์เป็นพลังงานจลน์ อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับตำแหน่งนี้เนี่ยตำแหน่งเริ่มต้นเนี่ย ตอนตำแหน่งเริ่มต้นเนี่ยถือว่าความเร็วต้นเนี่ยเท่ากับศูนย์ ถ้าความเร็วเท่ากับศูนย์แสดงว่าตำแหน่งแรก มีความเร็วหรือยังยังไม่มีถ้าไม่มีความเร็วแสดงว่าตำแหน่งแรกมีแค่พลังงานนะครับ
รักษา
มีแค่พลังงานศักย์ครับ ใช่ไหมตำแหน่งที่2มันเคลื่อนที่ผ่านตำแหน่งที่2ณตำแหน่งที่2เนี่ยมีระยะทางเกิดขึ้นไหม มีก็คือเนี่ยจากนี่มันมีระยะทางอยู่ใช่ไหมแสดงว่ามันต้องมีพลังงานศักย์ด้วยแต่เป็นพลังงานศักย์ของ B และเมื่อเคลื่อนที่ผ่านตำแหน่งนี้แสดงว่าณตำแหน่งนี้มันกำลังเคลื่อนที่ผ่านไปแสดงว่ามีความเร็วไหมครับมีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องมี2อันก็คือ EPB บวกกับ EK ของ B 2อัน เราก็เลยต้องจับสมการนี้ มาเท่ากันก็คือกฎอนุรักษ์พลังงาน E ที่ตำแหน่งที่ A จะเท่ากับ E ที่ตำแหน่งที่ B โดยที่ A เนี่ยมีแค่พลังงานศักย์อย่างเดียวส่วนที่ B เนี่ยมีทั้งพลังงานศักย์ของ B บวกกับพลังงานจลน์ของ B แบบนี้ทำต่อค่ะ โอเคนี่คือที่มาของมันเนาะคือจุด A มันมีแค่พลังงานศักย์ ไฟฟ้าอย่างเดียว ศักย์โน้มถ่วงกับศักย์ไฟฟ้าเหมือนกันเนาะศักย์โน้มถ่วงมันอยู่ในสนามโน้มถ่วงส่วนศักย์ไฟฟ้าคือมันอยู่ในสนามไฟฟ้าเขาก็เลยเรียกว่าศักย์ไฟฟ้า โอเค โอเคเราต้องการหาตัวนี้ เราแค่ย้ายตัวนี้ไปลบ
อีไป
ทีนี้ สูตรพลังงานไฟฟ้าเนี่ยพลังงานศักย์ไฟฟ้าเนี่ยมันหาได้จาก Q คูณ V ใช่ไหมมาจากนิยามของมัน V เท่ากับ EP ส่วนด้วย Q อะค่ะ
ดึงตัว
ดึงตัวรูดออกมา Q เหมือนกัน ฝั่งนู้นก็จะเป็น EK
ดึงตัวเองไม่ได้
ตรงนี้มาจากไหนคุณเขียนให้เพื่อนดูด้านข้างๆสีแดงๆว่ามันมาจากไหนทำเป็นก็ต่อเมื่อครับจุดแล้วก็นี้ก็ต่อเมื่อ
ค่ะ ของเพื่อน
ก็ต่อเมื่อสูตรว่าไงสูตรเดิมๆว่า v เท่ากับเท่าไหร่ จากนิยามค่ะนิยามของศักย์ไฟฟ้า v เท่ากับ
E เหรอไม่ใช่ E เหรอ
ไม่นะมันมาจากศักย์ไฟฟ้าค่ะ
ทำไมเราสลับไปแล้ว
v เท่ากับ EP ส่วน Q พอเราย้ายข้างมันก็เลยกลายเป็น EP
V อ๋อ
มันสูตรนี้มันมาจากสูตรเดิมๆของมันมาจากนิยามค่ะ v เท่ากับ EP ส่วน Q แล้วพอต้องการหา EP ใช่ไหมเราก็ EP ของเราจึงเท่ากับ QV เนี่ยพอต้องการหาตัวนี้เราแค่ย้ายขึ้นไปคูณก็เลยได้ตัวนี้ออกมาเข้าใจนะ
เยี่ยม
เนี่ยนิยามของศักย์ไฟฟ้ามันก็คือพลังงานศักย์ไฟฟ้าที่กระทำต่อประจุ พอได้นี้ปุ๊บเราก็แทนค่าลงไป อันนี้ใส่วงเล็บอีกตัวนึง โอเคลบกับลบก็เป็นบวกก็เป็น90โอเคเสร็จแล้ว จูน ตรงนี้มีคำถามไหม มีคำถามไหมครับ หลับแล้วไปล้างหน้าก่อนไป ไหนคิดอยู่ไหนคิดอยู่ไหน รู้เลยว่ามันเรียนออนไลน์ไม่มีนั่งหลับอยู่แน่
รู้สึกหมดแอปเข้าในการเอง ผมเป็นน้องที่สวยผม
อันนี้ได้นะคำตอบก็คือ9คูณ10กำลังลบ5พลังงานจลน์ พลังงานจลน์เนี่ยหรือเรียกอีกอย่างว่าอะไรครับ
อีเค
งานในการเคลื่อนประจุก็ได้ เพราะว่าพลังงานที่ทำให้ประจุเคลื่อนเนี่ยมันก็คือพลังงานจลน์ พลังงานที่ทำให้ประจุเคลื่อนที่เนี่ยเราพิจารณาพลังงานขณะที่วัตถุเคลื่อนที่คือพลังงานจลน์ พลังงานศักย์คือพลังงานที่สะสมอยู่ในวัตถุณตำแหน่งใด ๆ ที่เกิดที่มีระยะทางเกิดขึ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าวัตถุเคลื่อนที่เนี่ยให้เรามันก็คือพลังงานจลน์ วัตถุเคลื่อนที่คือพลังงานจลน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านักเรียนสังเกตดีๆ EKD เนี่ยมันก็คืองานในการเคลื่อนประจุจาก A ไป B และนี่คือผลต่างของมันเดลต้า V คือผลต่างของมัน เห็นไหมมันก็คือสูตรงานนั่นแหละ เพราะฉะนั้นให้รู้ว่างานในการเคลื่อนประจุมันก็คือพลังงานจลน์ที่ใช้ในการเคลื่อนประจุจากตำแหน่งหนึ่งไปอีกตำแหน่งหนึ่งนั่นเอง โอเคได้นะ9คูณ10กำลังลบ5จูล เวลาออกข้อสอบครูก็จะออกข้อที่เป็นลักษณะนี้แหละ เพราะว่ามันได้ใช้ความรู้ทั้งเรื่องของ ศักย์ไฟฟ้าที่เกิดในสนามไฟฟ้าคงที่ อันนี้เรียกว่าศักย์ไฟฟ้าที่เกิดภายในสนามไฟฟ้าคงที่ ส่วนอีกอันนึงคือศักย์ไฟฟ้าที่เกิดจากจุดประจุก็ใช้สูตรอะไรครับ V เท่ากับ KQ ส่วน R อันนั้นคือสนามไฟฟ้าไม่คงที่ แต่ถ้าเป็นสนามไฟฟ้าคงที่ใช้สูตรนี้นะครับโอเคผ่าน ได้คำตอบได้ไหมคนอื่น ได้ไหมครับ ได้ไหม itipat
ผมไม่ได้สังเกต
อ๋อ เธอบางอันก็สอนผิดอยู่หลายอันอยู่ตอนสอนออนไลน์นะครับประมาทผิดหลายอันอยู่เธอตั้งแต่กลัวจังเลยโดนสาปไปแล้ว <laughs> โอเค อันไหนที่ครูสอนไม่ค่อยโอเคเธอลบทิ้งได้เลยนะ <laughs> ฉันกลัวโดนสาปเหมือนกันนะ เพราะฉันรู้สึกว่าพอฉันมาดูอีกหลังมันสอนผิดหลายอันอยู่นะ โอเค ข้อ13ข้อ13นะ ข้อ13ข้อนี้เนี่ยเธอทำยัง ทำได้ไหมไม่เป็นไร0.8แล้วไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันตัวที่ยังไม่ทำเนาะเขาบอกว่าอนุภาคหนึ่งมีประจุ5คูณ10กำลังลบ6คูลอมเริ่มเคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่ง อันนี้คือตัว Q นะ ประจุที่ใช้ในการเคลื่อนที่นะครับ ในบริเวณที่มีสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอคือตัว E เมื่ออนุภาคนี้เคลื่อนที่ในทิศทางเดียวกันกับสนามไฟฟ้าได้ไกลเท่าใดจึงจะมีพลังงานจลน์ ก็จะมีพลังงานเป็น4คูณ10กำลังลบ4จูล ก็คือพูดง่ายๆคือเขาบอกว่า เนี่ยพลังงานที่ใช้ในการเคลื่อนประจุเนี่ยจาก A ไปถึง B เนี่ย จาก A ไปจนถึง B เนี่ยที่ไกลสุดเนี่ยใช้ไป4คูณ10กำลังลบ4จูล หรือเรียกอย่างว่าใครจะมันก็คือพลังงานจลน์นั่นแหละใช่ไหมพลังงานจลน์พลังงานที่ขณะมันเคลื่อนที่ หรือเรียกอีกอย่างว่า งานในการ เคลื่อนประจุนั่นเองไอตัว4คูณ10กำลังลบ4นี่มันคืองานในการเคลื่อนประจุจาก A ไปจนถึงตำแหน่งไกลสุดนะครับก็คือ W เท่ากับ W จาก A ไปถึง D หรือใครจะใช้สูตรแบบเมื่อกี้ก็ได้สูตรเมื่อกี้เนี่ยโดยให้ EK เป็น4คูณ10กำลังลบ4ก็ได้แต่สูตรเมื่อกี้มันดูวุ่นวายใช่ไหมถ้าเราใช้สูตรนี้มันง่ายเลยถ้าใครเข้านิยามของมันเนี่ยก็คืองานในการเคลื่อนประจุจาก A ไป B มันเท่ากับเท่าไหร่นะ Q delta V แล้วก็โดยนี่ก็เป็น V B ลบ VA แล้วนี่ก็เป็นงานในการเคลื่อนประจุ ได้แบบนี้นะครับแล้วเราก็หา VA หา delta V จากไหน delta V ก็หาได้จากสูตร E คูณกับอะไร E คูณกับ D เนี่ยครับไอ delta V ของเราเนี่ยมันหาได้จากสูตรนี้ครับ
เสีย เสีย
สูตร E เท่ากับ delta V ส่วนด้วย D ถ้าจะหา delta V ก็หาได้จาก E คูณกับ D แบบนี้แล้วก็มาแทนตรงนี้นะครับ delta V แบบนี้แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นงานในการเคลื่อนประจุจาก A ไป B เราก็แทนค่าลงไป4คูณ10ยกกำลังลบ4 Q ของเราก็คือ5คูณ10ยกกำลังลบ6สนามไฟฟ้าให้มาแล้วคือ100แล้วก็ค่อยหาว่าระยะห่าง ไหนไกลเท่าใดก็คือ d นี่นะไกลเท่าใดนะครับว่าระยะห่างของเราเป็นเท่าไหร่เราก็แทนค่าลงไป ทำไมคุณมาจุกอยู่นี่วะ มีพื้นที่ตั้งเยอะแยะ โอเคมีแอบคิดนะคะ
เดี๋ยวที่
แอบคิดนะคะเป็นสมุดทดค่ะ ได้100ฝั่งนี้ก็เป็น d ครับเพราะฉะนั้น d จึงเท่ากับ4คูณ10ยกกำลังลบ4หารด้วย5คูณ10ยกกำลังลบ6คูณกับ100ก็คือ10กำลัง2 4ส่วน5 4หาร5ก็5อะไรได้ 4 10 5 5 0 ได้ 0.8 แล้วก็คูณกับ10ยกกำลังลบ4ข้างล่างครับ
0.8 ใช่ไหม0.8
ได้ลบสี่
10 กำลังลบ2กับ10 กำลัง10กำลัง2
ศูนย์
10กำลัง 6 ลบ4ใช่ไหมหยิบขึ้นไปข้างบนก็เป็น
ได้ลบสี่ บวกสี่
บวก
ศูนย์พอดี
4ก็เป็น 0.8คูณ10กำลัง0ก็คือ1นั่นเอง10กำลัง0คือ1นี่คือคำตอบ
0.8
เมตร ได้นะ เนี่ยครับนี่คิดละเอียดแล้ว
ไหนกัน
มันเร็วกว่าคิดเครื่องคิดเลขอีกนะ คือพยายามทำให้เป็นเลขที่กำลังอ่ะถ้าหนูพยายามทำให้เป็นเลขที่กำลังทำง่าย
ครูบอก ครูค่ะ
ครับ
หัวข้อแบบนี้เยอะๆ
เอาเข้าอยู่นี่เยอะๆใช่ไหม คือเลขอะค่ะหนูพยายามทำให้เป็นเลขที่กำลังหรือไม่ก็ทำแบบเหมือนอัศยาเมื่อกี้คือดึงตัวร่วมมันคิดง่ายที่สุดครับถ้าเลขมันเยอะๆเนี่ยเราจะคิดยากเราก็ทำยังไงก็ได้ให้คิดง่ายครับเหมือนนี้คือ เลื่อนจุดเอานะครับโอเคได้นะ หมดแล้ว